สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนสาวมาทำ Thermage นะคะ ยกกระชับลิฟต์หน้าขึ้น เดี๋ยวเรามาแอบดูกันว่าทำขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ สักครู่ค่ะ คุณหมอคะทำ Thermage ตัวนี้ช่วยยกกระชับให้ผิวหน้าขึ้นด้วยหรือเปล่าคะคุณหมออันนี้
ช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้น ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูเอ่อทำให้ทำให้หน้านี่ถูกยกขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วหน้าเราก็จะเรียว
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
แล้วก็ทำให้เอ่อผิวข้างบนเนี่ยเรียบเนียนขึ้น
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้คนไข้ทำเอ่อหนึ่งพันสองร้อยช็อตใช่ไหมคะคุณหมออันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้
เอ่อทั้งหน้าแล้วก็ใต้คางแล้วก็ที่บริเวณคอด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ ก็เรียกว่าเอาครบให้เป๊ะเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครบเลยใช่ค่ะ
ค่ะ ไอตัว Thermage นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังทำแล้วเป็นยังไง รู้สึกว่าจะเห็นผลทันทีว่ายกกระชับขึ้นขนาดไหนนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูคลิปต่อไปค่ะ